ได้ค่ะได้
ปริตวานะตังสเนตาปชันตา อวิตติตาปริตังพนันตุ เอาไหมเนาะ ตั้งใจเอาสักเคซะ สักเคกาเมจรุเปสิริสิขารตตริเควิมายักขาคันทัพนาคา เอทันตาสันติเกยังมุนิวารวจนังสาโทเมสุนัน ตุ ธัมมัสสวนกโรยังปทันตาธัมมัสสวนกโร
โตสัมมาสัมพุท ธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมัง นังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณัง มิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิสัมพุทเทอัตเวสัญจะทวาทสัญจะสหัสเกปันสุภา จยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมัง ตาปิตุปาทานังพุทธทาราสสังฆโหอนาคุลังวัน เกตุวตังเกตังสมาธิยติโมกวันโนเวปเสตติอสังมุลโห อังกโรติอุตริงอปฏิเวชันโตคัมมรูปูปโคโหติเมตตายภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายภา กตายวัตุกตายอนุจิตายปริจิตายสุสมารถายอิเมเอกาสานิสังสาปาจิกังขาวาเตสัง อุปัฏฐเว
ผ่าจะนำภาษาในส่วนนี้ก็ได้ เมื่อวานเขาก็ได้แผ่ปัจจัยจากพี่จากน้องเฮา นะครับได้ มาสื่อ ผ่าจะนำภาษาถูกเทียนในส่วนนี้
ก็ตกใจหมดเลย
นะครับผมมาว่าคำถวายลงมาเปิดสวดแล้วลงมา อยู่นี่จะว่าถวายน้ำบ่อย คำถวาย ก็เอาออกมาแล้วครับ เอาพร้อมแล้ว นะครับ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตแก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอให้ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีความสุข ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
อนุโมทามิ ก่อนศิลพรขอแจ้ง ก่อนศิลพรขอแจ้งเพื่อทราบเด้อ หลังจากที่ พระคุณเจ้าเพิ่นให้พระคุณอาจารย์ให้พรเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิได้เทียนส่วนนี้มา ให้คนละหนึ่งเล่มกับธูป3ดอกเด้อเพิ่นจุดมาแล้วเฮาก็ต่อกันไปต่อให้พ่อใหญ่นั่นพ่อใหญ่นี่ก็ต่อนำกันไปเด้อเอาเข้าใจรับพร
เดี๋ยวเปลี่ยนแปลงหน่อยนึง เปลี่ยนแปลงคือว่า เดี๋ยวอาตมาที่ไปยืนถ่ายข้างนอกเรือไฟ ขออนุญาตมันย่อยใส่ศาลามื้อเช้าสิมานั่งขุดผู้เดียว <laughs> บ่ได้บ่ได้ ขอให้ได้ร่ำขอให้รวย พ่อถือหวยก็ให้มันถือในเด้อ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา สัพเพติ
เอาไปเข้าแถว เข้าแถวที่ลานในทางด้านทิศเหนือนี่นะ ไปเข้าแถวลานใหญ่นะครับทางด้านทิศเหนือ นะครับ อาจารย์เขาเทียบไป
มานำก็เอาของ
ตั้งหากเนาะของหลวงพ่อตั้งหากดิ
มานิชานิชาโอ้ยมันสิว่าใหม่เมื่อตีนิชา
แม่นี่ล่ะ ย่างและย่างบน
ย่างตัว
เวียนเทียนไหม
สามรอบตัว
นางเวียน สามรอบ
แล้วถามหลวงพ่อ
นี่ดิ อ๋อถ่ายจุดน้ำเพลิน
เอาไปเยี่ยมแถวเลยเอา
เด้อ
เยี่ยมแถว
รถเด้อรถเด้อรถถามดิ
อาจารย์ อาจารย์เราอาจารย์ท่าน
เทียน
เทียน
เออ
มา
มาไหมเปีย มาจุด
เราต้องไปรับเทียนจากเพื่อน รับจาก อาจารย์รับไป รับจากอาจารย์รับไป นะครับ เทียนใช้มงคล เขาได้ตามได้
ผู้ใดดอกไม้ ผู้ใดดอกไม้
เทียนก่อนนะมันจะสุกไปได้เลย
จะไปใส่แต่เห็นถืออยู่แล้ว
จุดให้เขาแน่
เดี๋ยว
ตรงนี้เนี่ย
ไปเทียน
ผู้ใดประทับได้
ดอกไม้เบิดไป
หนูมีมาเอาลูก
นอดเอาดอกไม้
มาแม่ลูก
แย่เห็นดีแล้วล่ะ
เอาหมดตัวแม่
ได้หมดเลยอย่าง
สีมาเอาจักรยานดัน คนดังเอาจักรยานคนดังออกไปทั้งคุณแล้วเนาะ
เอ้ยก็บ่เบิ่งกระจก
อัน
จอดเขตไหนเนาะ
ถือวิธีการถือแบบไม่โดนมือ ทุกปีโดนมือ
อาจารย์ไม่ค่อยจอดที่นี่เด้ย้ำไม่อยู่เลย
มานี่
จับแม่มันมืดลูกอย่า
พร้อมไป
คนเลิกแต่
ไปเดินกับแม่นาลูกเดี๋ยวพ่อจะถ่ายรูป อ่ะเอาเดินกับพ่อก็ได้มาเดินตามพ่อ
ถ่ายอยู่เนี่ย
เวียน เชิญครับ
เลยไป
โทธัมโมสังโฆเนาะ
พุทธโมสังโฆ อิติปิโสภะคะวา
อิติโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัท เทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาอิติปิโสภะคะวาอะระหัง สัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโน โลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุ
เดินกับพี่มะลิก็ได้ลูก
โธภะคะวาอิติปิโสภะคะวาอะระหัง สัมพุทโธวิชาจรณะสัมปัน
แล้วเรา ไอ้ต้นนึงอยู่นี่เนี่ย
ขี่ล้างกัน
ขูดล้างกัน
สารถิสัทธาเทวมนุส สานังพุทโธภะคะวาอิติปิโสภะคะ วะอะระหัง สัมพุทโธ
ติดน้ำมูวะนี่
จรณสัมปัน
ครับ ไป
ไป
โน
ไป
สุขโตโลกวิทู
เห็นใหม่ไปเลยพ่อเป็นหยัง
ไปเด็กๆไป
อนุ
ตามไปครับ
ปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์
ตามไปตามไปเร็วตามไป
นังสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารติสัท เทวมนุสสานังพุทโธ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ จรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโร ธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์ นังพุทโธภะคะวะติสวาคาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก เอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัส ตังเวทิตัพโพวิญญูหิติสวาคาโตภะคะวตาธัมโม ติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโก จัตตังเวทิตัพโพวิญญูหิติสวาคาโตภะคะวตาธัมโม โอวิญญูหิติสวาคาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโก ติโกโอปนะยิโกปัจจตังเวทิตัพ โพหิติสวาคาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโก โอปนะยิโกปัจ ตังเวทิตาโพวิญญูหิติสวาคาโตภะคะวตาธัมโม เอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจ เวทิตาโพวิญญูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโต สังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตชุปฏิปันโน สาวกสังโฆยายะปฏิปันโน ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาทิทังจัตตาริปุริสายุ นิอันธาปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย กรณโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ โลกาโตสัมมาสัมพุท
เนี่ยบ่ได้ตั้งน้ำเพิ่น มีไม้เลี้ยวหลาย
มาวันหลังมันมาสิเขามา มาวันพุธอาจารย์เรียบร้อยเพิ่นแล้วล่ะ มาสิมาเขามา
จะว่าโดนอะไรได้เทียนเหยียบขอบมือเดียวนึง
จับเขามาแล้วยกมาไปถ่ายภาพงามๆเร็ว
ใส่ก้อนหมู่
ทุกคนว่าตามเด้อ ว่าตามตั้งจิตตั้งใจวันนี้เป็นวันเวียนเทียน ออกพรรษาประจำปี 2565 พร้อมแล้ว นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโม สังโฆยะธา พุทโมนะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวลันคันทัง สีวลีจา มหาเถรัง
ปูเคมี
ปูเชมิ พุทธบูชา สังฆบูชา ปูเชมิ สาธุ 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 อนุโมทามิ ปักเด้อบัด
เกียบบ่ได้ว่างอีหลีได้เทียน
เกือบบ่ได้ว่างเหมือนเนาะกระดาษพระเยี่ยมเราก็ยังว่าเกือบบ่ได้ว่างเหมือน
จุดตะกอนหมู่ไหมเนาะ
ดอกไม้ข้างนอกก็ได้ ดอกไม้ข้างนอก โอ้ จะยืนไปข้างนอก
วันนี้ไอ้วันนี้อ๋อ
ความหน่อยเด้ นี่ก็พอใส่เกียรติ พอปล่อยบ่มี
แน่
ได้กินเรา
ไม่เงา เข้าตัวไม่เงา
อันหน่อยกู กันนะ
มาเถอะมา
พี่สวัสดีพี่
ครับสวัสดีครับ โอ้ยมันก็เสียบบ่ได้เนาะ เดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวเสียบก่อนเสียบ
ตากล้องถือ
ตากล้องถือกัน
โอ้
หมู
แห้ง
หมูเฮาอยู่ไส
เขาไก่ว่าได้เลยเอ็ด
หมูปล่อยความ ไปเอากาแฟไปให้หมู
เดี๋ยวไปเด้อ
เอาไปคือฝ่าว่างแท้ มันอยู่ไกลกันไหมมั้ง เวลาบ่โอเค
ตายเลย หาผู้ใดผู้หนึ่งปล่อยก่อนเออผมขอไม่นั่งหรอกนะครับ ได้ละ ผู้ใดตาดีมัดให้นะ
เอ็ดถ่ายรูปให้เลยว่า
เจ้าภาพเจ้าภาพพักอยู่ทางในมันเสีย
เจ็บเป็นเจ้าภาพเด้อครับ
ต้องถือมาต้องถือว่าใคร
หลวงพ่อมีสีแดงเจ็บ ไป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  ไปจุด
ตอนนี้จะเป็นสีว่าผู้ถึงเนี่ย
ไป
ไวเลย
เอาว่าวันนี้ผู้ใดมีกระไปผู้ใดมีกระไป
จัดการแล้ว
เดี๋ยวจะพึ่งต่อท่านเดียว
ผู้ใดเห็นไหมถึงปั๊บได้ ผู้ใดเห็นไหมถึงปั๊บ นะครับคือสัญญา
เอาขึ้นลูกติดยากเลย
แย่งมันเลย
หักแย่งไม่ยุ่น
จุดข้างนอกหรือจุดข้างใน
จุดอ้อมๆเลยจุดอ้อม
จุดอ้อมจากข้างนอกออกมาเนาะ
แม่นครับจุดอ้อมเลย
หรือว่าให้มันติดรอบด้านติ ให้มันติดทุกด้าน
จุดให้นะจุดให้นะ
จุดให้มันติดทุกด้านมันเนาะ อ๋อ
เดี๋ยวไปลุกผม
ให้มันติดทุกด้านนะ หมุนโค้มตัว หมุนโค้มไหม
เออจะไปนะ
ฮะ โอ้
เอาย่างเอาย่าง เดี๋ยวคอยจะไปเดี๋ยวคอยใช้ก่อนเด้อ
หาพร้อมกัน
ฮะ บอกคอยจะไปเดี๋ยวคอยใช้เราเด้อเนี่ย
เอาแม่
เอาเด้อ
เดินไป
โอ้
เอาเด้อ
ใกล้สิติดมาแล้ว
ไป เอาน้องอีเริ่มไปแล้วน้องอีเริ่ม
แม่ตีความแม่ ตีความไหนเนี่ย
สังเวยพวกเรานะครับวันออกพรรษา
ท่านได้แน่นเนาะล่มท่านได้ตึง
นะครับบูชา
ไอ้ล่ม ตึงไปยัง
ได้มีงานมีบุญมีงานมีความสุข ในวันออกพรรษาร่วมกันทุกคนทุกท่านนะครับ นะครับ
เต็มไปท่านได้เต็ม
โอ้พระอาจารย์เป็นตัวพระเจ้า เอา เพียงอย่างต่อไปก็คือ มันถึงเจ้า ไป เอาเต็มที่นะครับเต็มที่เวลานี้ ครับ ของเรากำลังถ่ายทอดอยู่นะครับตอนนี้
นับพร้อมกันเลย
มันจะไม่เลื่อน
จับไปก่อนจับไปก่อน ลมบ่พอ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
นี่นะของคุณเนี่ย เอาผู้ใด
ปล่อยมันหลุดมือเอา
สาธุ เอา พระเจ้าเทวดาทั้งหลายนะครับ
เดี๋ยวมันจะขึ้นเองดอกคันล่มเต็ม
ในวันมหาปวารณา นะครับทุกคนทุกท่านมีความภูมิใจ นะครับที่ร่วมทำบุญด้วยกันทุกคนทุกท่าน เอาโยกนะครับโยกได้ที่ก็ปล่อยส่งไปเลยครับ
ว้าว
ถ้าเราไม่โยกมันส่งอย่างนี้ไปเนี่ยโยกได้โยก เอาลงตั้งลงปล่อยไปเลยนะครับให้ทิ้งไปเท่านั้นเอง
ไปแล้วไปโอ้ยไปมาถามมาถามลูกเพิ่นอยู่ เอาลูกเพิ่นไปแล้วเพิ่นจะไป
เอาโยกเต็มที่แล้ว เอาให้ตึงนะครับเอาให้ตึง โยกด้วยครับโยกปล่อยไปเลยโยก โยกขึ้นโยกลงแล้วก็ปล่อยโยกขึ้นโยกลงแล้วก็ปล่อย
แล้วเราไปแห้งกับตัวพุ่นกินห้างแล้วพุ่น
ผู้ใดสินั่งเอาคนไฟไปก็
ไปเดียวกันเอา
โยกนะครับโยกให้ทุ่มครับโยกโยกโยกเลย โยก จับลงพื้นจับลงพื้นครับ โยกเลยครับโยกเลย
เดี๋ยวมันเต็มมันก็ปล่อยเองมันที่ตึงมือจังปล่อย
ไปแค่ละไปแล้วผู้เดียวโคโลเลยโมมีโมเลยวะเนี่ย
ตึงไป ตึงไป
ไปเลย
ทำท่าปล่อยด้วยมันสิขึ้นวะ
กับแม่นแล้วผู้นึงปล่อยผู้
ขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว
ไปโยกขึ้น โอ้ แรงเบาเว้ย
เดี๋ยว มันเต็มก้อนไหมมันเต็ม
เย็นเย็น ไฟท่านในแห้งอยู่
เดี๋ยว
มันติด ดันมือเขาขึ้นไปดอกขึ้นไปได้
มันไป เออดันกัน เขาลองปล่อยหน่อย
ยกขึ้นยกขึ้น
เออ
เอาอีก
จูไฟเออคือจังเฮาพัดไฟนี่แหละ
เลยบาดเนี่ย
เดี๋ยว
เอาชุกเลย
เดี๋ยว มันที่ขึ้น
ท่านเต็มท่านเต็ม
เออมันท่านได้แน่น
ท่านเต็มกันเลย
ท่านได้ตึงมือ
เต็มแล้ว เอา เอาความแล้ว
ติดลูก
ไป ไปแล้วบาดเนี่ย
อีกจังน้อยรถอีกจังน้อย สู้นั่นไปใส่หมดแล้ว
เสาสลาเสาอ่อน
เหลือผู้เดียวเหลือผู้สุดท้ายแล้ว
เอารถมาใส่ติดไฟไปใส่ลูกเห็นอื่นแต่
มันหัวบ่
เดี๋ยวดูไฟดูไฟดู
ไปแล้วบาดเนี่ย
ไปที่จะได้ขึ้น
มันหัว
โยกอีกโยกอีกโยกอีก โยกอีกวันนี้ขึ้นแท้
ยังว่ามันล่มดันแห้งอยู่เลยแต่มันก็บ่ขึ้น
ไป ไปเถอะแม่ ไปเลย
ไป โอเค
คุณได้ขึ้นได้ขึ้นเร็วได้รอบเพื่อนอ่ะพวด
โอ้ยคนอยู่
นี่ค่ะสนุกไหม
ไปแล้วเข้ามาเลยวะ เอาขึ้นไปกัน
เอายังเหลืออีกตัวนี้ โอ้หลายตัวนี้
พ่อมายังพ่อมายังไม่มาต้องมาถามเรื่องเอาว่าเดี๋ยวเฮ้ยนึกว่าศาสตร์
อุ้ยมันขาดด้วย
เออมันก็ขึ้นเหมือนเดิม
เดี๋ยวจุดรอบเด็กก็ได้หรอก
ต้องจุดให้หมดแล้วเนี่ย มันจะเหลือ ไม่ได้ เก็บไว้ออกปีใหม่
หยดนะมันจะหยดนะไปอยู่ตรงข้ามมัน
หยดโดนตรงนี้
25
25ซื้อใส่
งานยงสุดีสาว
โอ้ยซื้อ35
ไป
วางมันโยนวางมันโยนวางมันโยนมันโค้งขาวเลย25
หยุดยาวๆเลยลูกมันเนี่ย
อ๋อมันจะมีโคมสีต่างหากกันเนาะ
โค้งขาวโค้งขาว
ไม่ได้
ไม่ครับ
อยู่ไทยกับของ
ต้นใหม่ ต้องฉีกเอาเล็บฉีก เล็บฉีกนี่ค่อยไหมเร็วฉีกฉีกฉีกเอาเสียน
ปีนี้มันถึงงานนั้นไปน้ำกันก็หลับเลยนะ
ไปเลย
ปีนี้ไปพี่
ไปหาแต่กิ๊บผม
ไปสีเจ้าแล้วแม่ไปแล้วนี่
ดำแล้วแบ่งดำแล้วไปแบ่งเอาไปดิ
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วแบ่งไปแล้ว
ไปเลยคนไปเลยคนไปเลย
บ่ทันดอกทันบ่ทันบ่ทัน
นั่น
บ่ทันดอกถ้าละใหม่หมด
เดี๋ยวจะแซงเลยมั้ง
แซง
ไปถ่ายได้ไปถ่าย
แสนหมดได้หมด
เขาอยู่นั่น
ไปกูล่ะ
บุคืน
ไป
อยู่เนี่ย
ไปมัน
ไปพี่ไก่กันลักข้าววันเนี้ยพี่ไก่เนาะ
เดินไปบ้าน เดินไปบ้าน เดินไปรอเดินรอ
เดินรอใช่ไหมไปเลย
ตีโค้งไปเดี๋ยววันไปตีโค้งไปเด้อ รถ10 ล้อรถไง
เอามาไปปล่อยมือกันเลยก็
เอาสามสามสามขึ้นเลยสามขึ้นเลย ไปลูกเราไปไปลูกไป
มาไปจุดมือ ถ้ามันเต็มไปก้นต้นถ้าดำอยู่ เยี่ยมขาวเบิ่งไงตัวดำ
กลับบ้านเด้อ ไป พี่ตาพี่ตา
ม่วนหน่อยปวด ม่วนหน่อย
ตาเยี่ยมเอามารีไปนั่น
ไปที่น้ำตาเยี่ยม
ตาเยี่ยมมารีส่งเยี่ยม
ได้
มันเหมือน
ไว้ด้วย
ก็ได้ก็ว่าศูนย์ศูนย์ก็ได้ก็ว่า
โอ้ตัดท้ายเลยเนาะ
อืม
เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่ครบ
1 2เอาไปนั่งไหนเนาะนี่ ไปแล้วได้แล้วได้แล้ว
ไปบ่เนี่ย
ไปแล้ว ลูกแห้งแล้ว
โยกแข้งไหลไปแลนลงตาราง
ไปลูกไป
ไปบ่ไปเอา
ไปบ่ไปบ่ไป
โอ้บ่อยากไปดีว่ะ
มันเหมือดแล้ว
มันแน่น
เหมือน
มัน
มันหัวเต็ม
บ่
มันหัว
เหมือนไอ้
ไปวะ
กำลังเต็ม
ลมมันมา
กำลังเต็ม
ไปกับลูกมา
ดันแล้วเนี่ยไฟกำลังไปกำลัง
ไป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 กระเจ้ายังไปเบิดแล้ว
ไปได้ทางไปไกลก็มู่ได้เนี่ย
ยิ้มกินขนมเมื่อกี้
มาอาจารย์แล้วบ่สันเดียเนี่ยมือแรงมาผมจิสันผมสิกิน
มีการเขาโค้งนะ ว่าตัวเขาโค้ง